ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงไฟแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในแวดวงของธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อความงามสำหรับคุณธนิวรานะคะ CEO JarvisThailand ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แบรนด์ Jarvis Micellar Deep Cleansing Water นะคะ คลีนซิ่งทำความสะอาดผิวหน้าที่สามารถใช้ได้ในทุกสภาพผิว เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ด้วยสารพลังทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ จึงช่วยลดต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ พร้อมปรับสมดุล ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ ตัวช่วยดีๆก่อนล้างหน้า ที่กำลังได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ จึงทำให้ล่าสุดนะคะ ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล IconBrandAsean นะคะ องค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยมสุดยอดธุรกิจและผลิตภัณฑ์แห่งปีไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง
สวัสดีค่ะ ชื่อทันธนิวราชัญภัทรชญานะคะ ก็ ภูมิใจค่ะที่ สินค้าของเรานะคะ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกครั้งนี้ค่ะ ก็ขอบคุณที่เล็งเห็นนะคะว่าสินค้าของเราได้มาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพค่ะ สินค้าของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นออร์แกนิกค่ะ cleansing นะคะ micellar ค่ะทำจากออร์แกนิกล้วนๆนะคะ ส่วนที่มาของความสำเร็จของแบรนด์นะคะ ทันได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะกับ เป็น Wellness Luxury Brand ค่ะ จึงมีความคิดที่อยากจะนำสินค้านะคะ ที่ผลิตจากธรรมชาติจริงๆ 100% นะคะ มาส่งต่อแก้ปัญหาของผู้ที่ใช้ เกี่ยวกับผิวหน้าได้จริงค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของการที่ลูกค้าซื้อจริง แล้วก็ใช้ซ้ำค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ อ่อนโยนค่ะ แล้วก็ตัวสินค้าของทันนะคะ ได้ผลิตมาตรฐานจาก GMP นะคะ มีอย.แล้วก็ใบรับรองการันตีค่ะ ลูกค้าจึงเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำเกี่ยวกับสกินแคร์ค่ะ แก้ปัญหาผิวในส่วนของเซรั่มเรากำลังปรึกษากับทาง RD นะคะ เพื่อ ต้อง tester กับลูกค้าที่ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วเรา เตรียมพร้อมที่จะทำในส่วนของเครื่องสำอางค่ะ แล้วก็อาหารเสริมในอนาคตด้วยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้การตลาดของเรานะคะเล็งเห็นถึงกลุ่มของอาเซียนที่มีผลตอบรับดีที่สุดจะเป็นในกลุ่มของประเทศลาวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะตีตลาดที่อาเซียนค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเพจของทันเลย ทันจะดูแลเองเลยนะคะ ชื่อเพจ Facebook ว่า JarvisThailand แล้วก็ Instagram จะเป็น Jarvis_Thailand ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของจาวิสนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตั้งใจผลิตมาเพื่อ ราคาที่สามารถแตะต้องได้ แล้วก็เป็นออร์แกนิกแท้ 100% ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ